สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้วันที่ 19 นะคะ 19 พฤษภาคม 2568 นะคะ หวยลาวพัฒนา บนนะคะ บนก็คือเลข 5 นะคะ 58 บน 58 นะคะ วันจันทร์นี้ วันจันทร์ที่จะถึงนี้บน 58 เอาตัวเด่นไปพิจารณานะคะ หวยลาวพัฒนาบน 58 มาดูเลขท้ายนะคะ เลขท้ายสลากกินแบ่ง ไม่ใช่เลขท้ายของหวยลาวพัฒนานะคะ เลขท้าย 34 นะคะ 34 เลขท้าย 34 นี่คือหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ วันจันทร์ พุธ ศุกร์นะคะ งวดประจำวันจันทร์ พุธ ศุกร์ แต่ว่างวดนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม หวยลาวพัฒนามาตัวนี้นะคะ ล่าง 34 บน 58 นะคะ บน 58 เอาไปพิจารณานะคะ ว่าหวยลาวพัฒนาจะเข้าหรือไม่เนาะ งวดวันจันทร์นี้ แล้วก็จะมีวันพุธนะคะ วันพุธ วันพุธ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ เอาไปพิจารณาได้นะคะ หวยลาวพัฒนา บนมาตัวไหน ล่างมาตัวไหน เอาไปพิจารณาได้เลยนะคะ แล้วก็จะให้ดูเต็มๆ นะคะ ก็จะให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ โดยเฉพาะตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น ตัวเด่นนั้นจะเข้าหรือไม่ ลองเอาไปพิจารณาดู เลขเด่นหวยลาวพัฒนา บางทีล่างกลายเป็นบน บนกลายเป็นล่างเนาะ บางทีนะคะ บางที อย่างงวดวันที่ 19 มาดูงวดวันที่ 19 วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดเอาให้ชมนะคะ 258 253 251 258 253 251 นะคะ ส่วนเลขล่างนั้น 34 นะคะ หวยเขาจะออกตรงๆ นะคะ ตรงๆ นี่คือวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมเลขท้ายนะคะ ทีนี้มาดูเลขงวดวันที่ 19 นี้จะเข้าหรือไม่เนาะ ก็เอาไปพิจารณานะคะ แต่ว่าที่เอามาให้ดูนี่เป็นงวดวันที่ 26 นะคะ 26 28 30 แล้ววันที่ 2 นะคะ ถ้าตรงกับวันหยุดนั้นก็เขาก็จะผ่าน ถ้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาก็จะผ่าน แล้วก็จะมาวันที่ 26 นะคะ ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนมากตัวเด่นของเขาจะเข้านะคะ หวยลาวพัฒนา ลองเอาไปพิจารณางวดวันจันทร์นะคะ งวดวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็จะมีวันจันทร์ที่ 26 นะคะ วันจันทร์ที่ 26 วันจันทร์ที่ 28 นะคะ วันจันทร์ที่ 30 วันศุกร์ที่ 30 นะคะ หวยลาวพัฒนานี้เขาจะออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ลองดูวันพรุ่งนี้หวยลาวพัฒนาของไอ้ติ๊กฮีโร่นี้เขาจะเข้าหรือไม่เนาะ เด่น 5 กับ 8 บนนะคะ ส่วนเลขท้ายนั้นเด่น 3 กับ 4 นะคะ 3 กับ 4 ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ ถูกหวยนะคะ หวยลาวพัฒนาเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดู ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ